BEAUTRIUM จะขออนุญาตทุกท่านขอความร่วมมือนะคะ เราจะทำคอนเทนต์ให้กับเจดและไบเบิลค่ะ อาจจะของดใช้เสียงสักครู่เพื่อให้คอนเทนต์ของเรานั้นนะคะ ได้อยู่ในกระแสนะคะ ขอความร่วมมือขอบคุณทุกท่านค่ะ
Кто-то мне предлагал.
Потому что не может быть такая
Да.
Она тогда не только
เอาละค่ะสาวๆทุกคนนะคะที่อยู่ในร้านลูกค้าทุกท่านและแฟนคลับทุกคนนะคะ ตอนนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ BEAUTRIUM Mid Year Crazy Sale นะคะลดขั้งปังกลางปี และทุกท่านนะคะที่อยู่ตรงนี้จะได้พบกับนะคะเจดพิพัฒน์และไบเบิลวิชภาสนะคะ ซึ่งนะคะก่อนอื่นที่เราจะเข้าสู่กิจกรรมหน้านะขออนุญาตแนะนำนะคะสำหรับ BEAUTRIUM และโปรโมชั่นสำหรับในรอบนี้นะคะ BEAUTRIUM ค่ะเป็นหนึ่งในผู้นำด้าน Beauty Specialty Retailer ของไทยนะคะ ก็เป็นการยกระดับประสบการณ์การช็อปของลูกค้า BEAUTRIUM นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ เรามีสาขามากถึงนะคะ 72 สาขาทั่วทั้งประเทศไทยค่ะ โดยสาขาล่าสุดจะอยู่ที่นะคะโลตัสสมุยนะคะ และแน่นอนค่ะเป็นการตอบรับนะคะจากผู้บริโภคทั่วประเทศไทยค่ะว่า BEAUTRIUM นะคะเรามี Beauty Item มากถึงนะคะ 100,000 รายการค่ะ และเป็นแบรนด์นะคะตั้งแต่ Import แบรนด์มาจากต่างประเทศ น้ำหอม เมคอัพ สกินแคร์รวมไปถึงนะคะ แบรนด์สินค้าในประเทศไทยค่ะ ซึ่งนะคะทำให้ BEAUTRIUM เนี่ยกลายเป็นร้าน multi-brand นะคะ store ตัวแม่ตอนนี้นะคะ และมีแบรนด์เครื่องสำอางจากไทยและประเทศต่างประเทศเนี่ยเยอะที่สุดค่ะ รวมไปถึงนะคะวันนี้นะคะที่เราอยู่นะคะ BEAUTRIUM กับโปรโมชั่น BEAUTRIUM Mid Year Crazy Sale 2025 ลดขั้งกลางปีที่ทำให้เรานะคะ ได้มาพบกับเจดและไบเบิลในวันนี้นะคะ ไหนใครรู้สึกว่าวันนี้โปรดีขอเสียงดังๆนิดหนึ่งค่ะ เป็นยังไงเป็นยังไงเมื่อกี้อัดอั้นนะคะ เพราะว่าพอบอกเงียบปั๊บเงียบจริง พอดังก็ดังจริงนะคะ แล้วก็หลายคนมารอตั้งแต่เช้าไหนใครมา6 โมงเช้าบ้างมีไหมอุ๊ยจริงเหรอตี 5มีไหม ตี 5มีไหมคะ มีเหรอ มี แอบอยู่ตรงไหนนะตี 5คือยังไม่ตื่นเลยอ่ะ เก่งมากนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็นะคะนำแคมเปญดีๆค่ะ มาพบปะนะคะให้รอบนี้นะคะ สินค้าลดสูงสุดที่คุณเห็นอยู่ในทั่วๆร้านของเราสูงสุดคือ 80% น้ำหอมค่ะนะคะ ก็จะมีสินค้าลดสูงสุดนะคะ 60% flash sale ค่ะ item สุดฮิตนะคะ ที่เราให้ราคาเริ่มต้น 59 บาท พร้อมกับค่ะ คูปองส่วนลดนะคะจาก 19 แบรนด์ดังนะคะ ซึ่งวันนี้เรามีการแจกคูปองนะคะ ใช้แทนเงินสดไปด้วยมูลค่ารวมแล้วเนี่ย 100,000 บาทด้วยการพร้อมกับนะคะ ลูกค้าทุกคนที่ได้เลือกซื้อสินค้าในร้าน BEAUTRIUM นะคะ 1 สิทธิ์แลกซื้อเมื่อช็อปครบ 199 บาท และท่านใดค่ะที่เป็นสมาชิกกับ The One App นะคะ สามารถที่จะได้สิทธิ์แลกซื้อคูณ 2 ด้วยนะคะ พร้อมกับนะคะใครที่นะคะมีคูปองนะคะคือเรียกว่าเป็น add ไลน์เพื่อนเนี่ยจะได้คูปองส่วนลดด้วยนะคะ ฉะนั้นค่ะก็ติดตามนะคะโปรโมชั่นดีๆจาก BEAUTRIUM กันด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะหลายคนที่รอคอยนะคะ ไหนขอเสียงกรี๊ดนะคะสำหรับนะคะคนที่มารอนะคะ คุณเจดพิพัฒน์หน่อย โอ้ และนะขอเสียงกับนะคะคุณไบเบิลวิชภา ทีมงานคะลำโพงดิฉันเสียหรือเปล่าคะเบามากเลยนะคะสู้ไม่ไหวแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้สองหนุ่มนะคะก็มาพร้อมกับความนะคะเรียกว่าสุดฮอตให้กับนะคะโปรโมชั่นจากทางหน้าร้าน BEAUTRIUM นั่นเองค่ะแล้ววันนี้นะคะ ลูกค้าทุกคนที่อยู่ในร้านก็จะได้พบปะนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆนะคะ ถ้าอย่างนั้นค่ะไม่อยากให้เสียเวลานะคะ อันนี้ไม่เปิดแล้วกดแชร์ไว้นะคะ กดแชร์โอเคนะคะซึ่งนะคะเราก็อยากให้เป็นนะคะพิธีการในการแบบทางการนิดนึงค่ะ
เกือบ
เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยรู้จักนะคะสองหนุ่มนี้กันอยู่แล้ว แต่ว่าอยากให้หลาย ๆ คนที่อาจจะว่าไม่เคยรู้จัก แต่เคยเห็นผลงานผ่านไปผ่านมา อยากให้ทั้งสองท่านนะคะ นั่นก็คือคุณเจษและคุณไบเบิลได้แนะนำตัวจากฉะนั้นค่ะ คนแรกจะให้คุณเจษแนะนำตัวกันก่อนนะคะอ่ะขอเสียงให้คุณเจษอีกรอบค่ะ
แนะนำตัวเฉยๆใช่ไหมฮะ
ใช่แล้ว เอาแบบสไตล์คุณเจษเลยค่ะ
เหรอ เออไม่มันแตกเสียงพี่ไม่ได้แตกด้วย เออโห พูดชื่อมันก็จะเฉยๆแล้วไป ไทยแลนด์ฮะ ฮะ เล่นมุกอะไรเนี่ย ฮะแนะนำตัวไงพี่แนะนำแล้วไง ใช่ใช่ครับผม เออ
ก็
ไบเบิ้ล
ครับผม
เราอยากให้แนะนำเป็นสไตล์ของคุณเจษและคุณไบเบิลมากๆ เอาที่แบบว่าเป็นตัวเราเลย
ได้
เพราะวันนี้ทุกคนก็ตั้งใจมาที่จะแบบติดแฮชแท็กนะคะลงโซเชียลสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่ายังมีหลายๆคนที่อาจจะเห็นเราผ่านหน้าผ่านตาในช่องทางนะคะ ผลงานต่างๆ แต่ว่าอาจจะไม่รู้จักจริงๆ ตอนนี้นะคะยังไงบ้างแนะนำได้เลยเต็มที่คุณเจษกับคุณไบเบิลนะคะ
ได้ครับ โอเคครับ
สวัสดีครับไบเบิลวิชภาสมิตรกุลหางดงเชียงใหม่
เขาให้แนะนำแบบผลงานเราไปแนะนำแบบวันเกิด
ครับผมแกอะไรอ่ะ
อะไรอะไรนะ ฮะ อำเภอ อำเภอหางดงไง
ตำบลด้วยขอตำบลด้วย
ตำบล เหรอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตำบลหนองควาย ครับผมประมาณนี้
อ่ะอันนี้ก็เป็นสไตล์ในการแนะนำตัวเองว่าเราเป็นยังไงคือวันนี้อาจจะต้องขออภัยสำหรับอุปกรณ์ในร้านเพราะว่าเราก็ใช้งานกันเยอะนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะแก้ไขดีที่สุดนะคะ แต่เรายังไม่ไปไหนนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่เป็นการทักทายเป็นลีลาตอนนี้รู้สึกยังไงที่วันนี้เป็นคู่แรกวันแรกมาร่วมกิจกรรม
โอ้ดีใจมากครับแล้วก็ยินดีมากก็ขอบคุณทาง BEAUTRIUM ที่นึกถึงพวกเราสองคนนะครับผมแล้วก็
จริง
ใช่ฮะ
คุณเจพูดถูกมาก 80% แทบจะฟรีแล้วนะ
ใช่ ก็ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณ น้องๆทุกคนที่มาหากันด้วยนะฮะ ฮะ เธออยากจะแก่กว่าฉันให้ได้เลยเหรอ เออ ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่มาหานะครับขอบคุณมากครับ
นะคะก็คุณไบเบิลค่ะนะคะ
เอาผมอยากบอกว่าจริงๆ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ร่วมงานกับ BEAUTRIUM นะครับผมตอนนั้นเราไปเป็นร่วมงานของน้ำหอมแต่ว่าคราวนี้คือแบบว่าพูดได้ว่าครบทุกอย่างครับผมแล้วก็ดีใจที่คราวนี้ได้มากับเพื่อนคนหนึ่งได้มากับเพื่อน
อ่า มาโลกส่วนตัวว่าคุณไบเบิลเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่ว่าคุณเสกก็มาร่วมกับเรานะคะฉะนั้นหลายๆคนดีไหมคะ
ใช่ครับผม เป็นเพื่อนไม่ได้เหรอ
แฟนคลับดีไหม อะไรนะ
อะอะไรนะ
เป็นเพื่อนไม่ได้เหรอ
ลุงเป็นบ้าอะไรล่ะ ครับผมต่อได้เลยฮะ
ค่ะ วันนี้รู้สึกว่าคู่นี้เป็นคู่ที่สนุกมากนะคะดูแล้วมีแบบตอบเขาเรียกว่าไม่ตายไม่ใช่ไหมคะไม่ตายไม่เลยเนาะโอเคพูดถึงในเรื่องราวของความประทับใจที่เราออกวันนี้ได้มาเจอนะคะทั้งแฟนคลับแล้วก็ทุกท่านแล้วก็ลูกค้าทุกคนทั้งคนไทยแล้วก็ต่างชาตินะคะสิ่งหนึ่งนะคะที่สังเกตทั้งสองท่านเจษและไบเบิลนะคะ
ครับผมใช่ใช่ รู้สึกว่า งานมันเยอะเราอยากกลับบ้านไป
ทำไมข้างหน้าไปมีโหยด้วยอ่ะไม่เชื่อหรอ เชื่อไหมเชื่อไหม
ไม่เชื่อ ฮะ
มือดูมือทำไมอะมือเขาทำไม มือทำไม
อ๋อลืมทามือกลางวัน อ๋อผมตีกอล์ฟครับผมตีกอล์ฟ
อ๋อ เขาเป็นผู้ชายที่ดูแลทั้งตั้งแต่ภายในภายนอกเล่นกีฬาด้วย
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ดูแลคือถ้าสมมติว่าผมตีกอล์ฟเนี้ยผมตีแล้วผมเจอแดดแบบเยอะมากๆถ้าผมไม่ทากันแดดอะตอนนี้ผมเดินมามองไม่เห็นแล้วนะครับคือ
อ่า ทำไมอ่ะ
คือดำจนมองไม่เห็นแล้วแต่ว่าเพราะมีกันแดดช่วยอะไรเงี้ย
เออเราเน้นในเรื่องของการป้องกันพวก
ใช่ครับ
UVA UV sunscreen นะคะก็เน้นในเรื่องของการเป็นสิ่งที่ถูกต้องนะแล้วก็ดีมากๆอ่าถูกต้อง
ใช่ เพราะจริงแสงพวกนี้ก็มีผลหมดเลยครับไม่ใช่แค่แบบคนที่ต้องไปตากแดดแสงพวกนี้ก็คือมีผลกับผิวเราหมด
เป็นวิธีการดูแลที่ถูกต้องนะคะอันนี้ก็ถือว่าเราดูแลตัวเองได้ดีมากๆเพราะประเทศไทยแดดไม่ปราณีนะคุณเจ
ใช่ ครับ โอ้โหหนักมากครับ
หนักมากฉะนั้นกันแดดทาไปเถอะค่ะจะอยู่วัยไหนทาได้นะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการดูแลของคุณเจเชื่อไหมคะ
ครับ
อ๋อไม่เชื่อเขาน่ารักกันทุกคนเลยนะเออ
ทำไมผมถึงไม่ค่อยเชื่อ โอเคโอเคครับ
อ่ะอันนี้เป็นวิธีการดูแลนะคะของคุณเจนั่นเองฉะนั้นค่ะอีกหนึ่งกลุ่มนะคะเรามาดูวิธีการดูแลตัวเองบ้างค่ะนั่นก็คือ
มันอ่อนโยนครับผมสำหรับผิวเราเพราะว่าผมเป็นคนที่แพ้ง่ายผมก็เลยหาอะไรที่มัน มีส่วนผสมน้อยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบว่าแบบให้มันแบบว่า natural ที่สุด
ให้ ingredient มันไม่ต้องเยอะมากไม่ซับซ้อนเพื่อป้องกันความแพ้จริงไหมคะ
ใช่ครับผม ประมาณ
FC แฟนคลับเขาเป็นคนแพ้ง่ายจริงไหม
แพ้อะไรแพ้อะไร
ไม่ดูซ้อมกับเพื่อนเลยอ่ะทำไมแตกต่างมากเลยดิฉันเริ่มสงสัยแล้ว
ครับ เขาเลือกปฏิบัติครับแฟนคลับพี่
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
อุ้ยหนูน้อยใจนะคะ ก็เลือกนะคะ product ที่อ่อนโยนปลอดภัยนะคะ แล้วก็เลือกพวก ingredient ที่ไม่ซับซ้อนมากเพื่อลดการระคายเคืองสำหรับคุณไบเบิลนะคะอ่ะนี่คือ trick นะคะง่ายๆที่เราเองก็สามารถเลียนแบบได้นะคะ เราก็สามารถหาสินค้าใน BEAUTRIUM ได้เช่นเดียวกันอย่างที่คุณเจษคุณไบเบิลบอกอยู่นะคะ นี่เป็นนะคะอีกหนึ่งวิธีง่ายๆที่ทุกคนสามารถหาได้เลยนะคะ หลังจากจบนี้นะคะ กิจกรรมตรงนี้ใครอยากซื้อสินค้าไปได้นะลด 80% อยู่นะคะอ่ะตอนนี้นะคะเราเข้าสู่กิจกรรมนิดหนึ่งค่ะไฮไลท์นะคะอุ้ยมีคนโบกไม้โบกมือด้านนู้นด้วย ยังไงคะยังไงคะ
อะไรนั่นอ่ะ
อะไรคะ
อ๋อเป็นอะไรอ๋อเป็นชื่อ
โอ้อุ๊ยเล็กแต่ก็พยายามแล้วเราเนอะโอเคขอบคุณในความพยายามด้วยนะคะมีด้านนู้นด้วย
ครับใช่
อยากให้ชมนิดหนึ่งมีคนที่ทุกคนพยายามที่จะมา มีใครเขาติดฝนไหมคะ
ใช่
มีไหมสู้มากผู้หญิงไทยฉันชอบตรงนี้แหละนะคะ มันออกทุกแบบผีฉันบอกนะคะ มาสู้เพื่อสิ่งนี้นะคะแล้ววันเดียวด้วยนะ เอาละค่ะสำหรับทุกท่านนะคะที่อยู่นะคะบริเวณชั้นหนึ่งนะคะ BEAUTRIUM เราค่ะคุณเจตค่ะคุณเจตกับทางไบเบิลเราจะมีเก
ครับ
ม 2 เกมง่ายๆ สนุกสนุกมาให้ร่วมสนุกกัน แล้วก็ FC ทุกท่านอย่าลืมนะคะติดแฮชแท็กด้วยนะ วันนี้ช่วยกันนะที่เปิดโปรโมชั่น 80% นะที่เรามาจัดให้ในวันแรกและเป็น enjoy มาก สนุกไหมคะ สนุกไหมวันนี้สนุกนะ ทุกคนดูสนุก enjoy มาก ถึงแม้ผู้แพ้จะเป็นผู้แพ้ที่น่ารัก สิ่งที่ไม่เคยเห็นจะได้เห็น เออ นะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวนะคะด้านหน้าเพราะตอนนี้จะให้นะคะคุณเจษและไบเบิลเนี่ยพักผ่อนนะคะ แล้วก็ด้านนี้เลยค่ะนะคะขอบคุณมากๆเอาบอกไปบอกเบอร์ค่ะทุกคน